กดรักกด love ให้เลยสำหรับนิสสัน Almera Sportech คันนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง สวัสดีค่ะ พบกับเซลเก๋ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์เหมือนเคยนะคะ วันนี้นะคะเซลเก๋มาแนะนำรถอีโคคาร์เครื่อง 1.2 ประหยัดน้ำมันคันนี้บอกเลยว่าแฟนตัวยงนิสสันนะคะ ห้ามพลาด โอเค เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกไว้เลยว่าใครที่หารถในยุคปัจจุบันที่น้ำมันค่อนข้างที่จะไม่ถูกไม่แพงมากแต่ save กระเป๋าไว้เราไว้ก่อนนะคะ ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันมาก รถคันนี้ปี 2016 ราคาเพียงแค่ 319,000 บาท ค่างวดเริ่มต้นที่ 5,000 คุณห้ามพลาดนะคะสำหรับคันนี้บอกไว้เลยว่าไปไหนไปกันถูกใจแน่นอน เราจะมาดูหัวใจเครื่องของรถคันนี้นะคะ หัวใจหลักสำคัญของเขานั่นก็คือเครื่องยนต์ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆเลยศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์บอกเลยว่าเขารับประกันแน่นอนว่ารถของเขานะคะ เป็นรถบ้านรถสวยสภาพเดิมแบบนี้เลย ไม่มีการเคลื่อนย้ายน็อตนะคะ แผ่นเพจอยู่แบบไหนคือแบบนั้นนะคะ รถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะคะ เรากล้ารับประกันการันตีนะคะ ยอดขายมากกว่า 12 ปีสำหรับศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ดูเลยค่ะว่ารถบ้านรถสวยสภาพเดิมแบบไหนนะคะ ให้ดูกัน real ๆสดๆแบบนี้เลยนะ ก่อนที่เราดูห้องเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเซลเกตจะพาดูรอบๆคันก่อน รอบคันนะคะบอกเลยว่าไฟของเขานะคะ เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ รุ่นนี้กระจังหน้านะคะ ยังไม่ใช่โครเมียมแต่กึ่งโครเมียมและพลาสติกนะคะ ก็คือสวยมากเป็นไฟ daylight มาเรียบร้อยคันนี้บอกเลยว่ารถส่วนใหญ่ของเรานะคะ จะลงแม็กใหม่ยางใหม่มาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ลงแม็กมาใหม่สเกิร์ตรอบคันนะคะ เพิ่มความสปอร์ตหรูหราให้กับรถมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับนิสสัน Almera Sportech คันนี้ แล้วที่สำคัญนะคะ ทุกคนรู้หรือเปล่าคันนี้โดดเด่นตรงไหน โดดเด่นตรงที่เป็นสีขาวนะคะ สีขาวบอกเลยว่าเป็นสียอดนิยมนะคะ มาเท่าไหร่ไม่พอขายนะคะ ใครที่เห็นรีวิวนี้แล้วชอบรถตระกูลรุ่นนี้บอกไว้เลยว่าห้ามพลาดจับจองได้เลยนะคะ มาแป๊บเดียว บอกเลยว่าสียอดนิยมแบบนี้ค่างวดถูกขนาดนี้คุณห้ามพลาด เดี๋ยวเซลเกตจะพาเข้าไปดูด้านในเลยนะคะ ไปดูกันเลยจ้า จะพาดูข้างในนะคะ บอกเลยว่าหัวใจหลักของเขาขับการขับเคลื่อนนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ระบบการปลอดภัยในการเดินทางบอกเลยว่าต้องแอร์แบ็กคู่เท่านั้น รถของเราแทบทุกคันจะซื้อมาแอร์แบ็กคู่เกือบหมดทุกคัน เพราะว่าบอสผู้บริหารของเราเอาใจใส่ในการเดินทางการขับเคลื่อนนะคะ ต้องปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน แอร์แบ็คคู่ซูมมานิดนึงนะคะส่วนวิทยุเทปนะคะติดตั้งมาจากโรงงานไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะเป็นเกียร์ ออโต้ เบาะผ้ากำมะหยี่รูปลายของเขาก็คือดำขาวปักดำขาวมาเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความหรูหราเพิ่มเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วบอกไว้เลยว่ากว้างมากเดี๋ยวให้ ดูข้างหลังเลยนะคะว่ากว้างขนาดไหนนะคะ ข้างหลังบอกเลยว่ากว้างมาก คือเลิศสุดสำหรับ Almera คันนี้นะคะบอกเลยว่า ปังที่สุดนะคะแล้วก็ห้องเก็บสัมภาระไปต่อกันเลยนะคะว่าใส่ได้เยอะขนาดไหนนะคะห้องสัมภาระบอกเลยว่า คือว้าวมากคือลึกมากคือกว้างมากนะคะสำหรับที่หลายๆท่านครอบครัวที่ไปเที่ยวกันหรือมีสัมภาระเยอะนะคะไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับลมหนาวเข้ามาแล้วนะบอกเลยว่ารถคันนี้พาคุณไปเที่ยวได้สุขใจแน่นอนจุของไปเยอะจุของกลับมาเยอะของฝากเยอะแน่นอนเลยค่ะ สำหรับหลายๆท่านนะคะที่อยากจะสอบถามว่าคุณทำอาชีพอะไรออกรถได้นะคะบอกเลยว่า ทุกอาชีพปรึกษาเราก่อนนะคะเรามีทางออกให้ท่านนะคะไม่ว่าคุณจะติดแบ็คลิสต์นะคะปรึกษาได้เรามีทางออกแน่นอนสามารถติดต่อสอบถามโดยตรงจากเซลเก๋ได้เลยนะคะที่ 0834815936 ไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สาขาศรีสะเกษทัก inbox สอบถามหรือคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เซลเก๋ขอลาไปก่อนพร้อมกับน้อง Almera สวยๆอวบๆขาวๆคนนี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ